ร่วมกระจายข่าวโดย
ครีมเทียม Coffee Dreamy โฉมใหม่ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนส์
เกาะจอรอดูกันได้เลยค่ะ เพราะข่าวของดาวดังทั้งหลาย มิ้งเอามาจ่อรอกระจาย เซตใหญ่เลยอะ
งานเข้ายาวตั้งแต่ต้นปีสำหรับนางเอกสาวแพทณปภาที่ถูกเจ้าหน้าที่ปปสเรียกเข้าชี้แจงทรัพย์สินถึงสองครั้ง ล่าสุดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาสาวแพทก็ได้เข้าให้การชี้แจงรอบสองซึ่งก็เป็นไปได้ด้วยดีพอช่วงเย็นวันศุกร์เจ้าตัวมีคิวมาอัดรายการมูไนท์ดาวกระจายก็ต้องขอสอบถามถึงความคืบหน้าคดีซะหน่อยว่าจะมีบทสรุปเร็วๆนี้หรือเปล่าซึ่งสาวแพทก็บอกกับเรามาว่า
จริงๆ ตอนนี้ในในส่วนของเราเราทำเต็มที่ละ ก็คือในส่วนของเราที่เขาต้องการอะไรอะไรเงี้ยเราก็พยายามหามาให้ คือในส่วนของพี่เบนแพทคงตอบแทนพี่เบนไม่ได้คงต้องต้องถามเจ้าตัวเอง
ความสบายใจของพี่แพทตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆเราก็สบายใจคือทุกอย่างมันก็เป็นไปตามหลักกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำตามหน้าที่อะค่ะ
ทำเอานักร้องหนุ่มโตโน่ภาคินออกอาการปลื้มปริ่มมากๆค่ะหลังแท็กทีมกับเพื่อนร่วมวงโตโน่แอนด์เดอะดัตเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตในต่างประเทศทั้งโซนเอเชียและโซนยุโรปแล้วได้การกระแสตอบรับจากแฟนๆในต่างประเทศดีเกินคาดว้าวเยี่ยมเลยค่ะ
สิ่งที่เราภูมิใจคือหนึ่งเรารู้แหละว่า คนไทยที่จากบ้านไปไกลอ่ะเพื่อไปทำงานหาเงินเลี้ยงดูคนที่เรารัก เราได้ไปมอบความสุขให้เขาเราก็ดีใจ แต่ที่ประทับใจมากๆก็น่าจะเป็นที่ที่กัมพูชา กัมพูชานี่มาดูเราหมื่นกว่าคนเลยนะครับทำลายสถิติของบ้านเขาก็ดีใจเขาก็อยากจะให้เราไปอีกนะก็คือละครเนี่ยที่ตกลงกันไว้ก็คงจะเล่นกับเรื่องนี้จะเล่นกับ Exact นะครับครับแต่ว่าเร็วๆนี้ช่องสามน่าจะได้ดูกันก็คือ The Cupid
ส่วนเรื่องกับสาวๆก็ยังคงมีมาเรื่อยๆจริงๆค่ะแหมก็ตามประสาคนโสดอะเนาะสาวล่าสุดที่หลายคนสงสัยว่ากิ๊กกันอยู่หรือเปล่าก็ไม่ใช่ใครแต่เป็นสาวหน้าคมอ้อมการพิชานางเอกหนังเรื่องแม่เบี้ยนี่เอง
ครับอันนี้ผมก็แปลกใจว่ามันมาได้ไง ไม่มีนะครับคงจะอยากให้ผมมีแฟนแต่ว่าไม่มีครับ ไม่ใช่ครับอ้อมเป็นน้องแต่ว่าไม่ใช่แฟนครับผมผมไม่ได้จีบ
แตงโมอะค่ะเพิ่งไปออกรายการนึงแล้วเขาบอกว่าเห็นด้านหลังของพี่อาร์มกรกันนึกว่าพี่โตโน่เขาจะเข้าไปกอดแล้ว
ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกมั้งครับที่โมจะจะพูดถึงผมการที่ผมจะไปคอมเมนต์หรือว่าไปแสดงความคิดเห็นอะไรเงี้ยผมไม่ไม่ไม่ยุ่งครับ
เอาใจชาวกรุงเทพส่งท้ายซัมเมอร์ด้วยเทศกาลประจำปี Rip Curl X Laser Face Soundwave Summer Carnival ที่รวบรวมความมันแบบจัดเต็มจนทำให้ทะเลสาบเมืองทองธานีเล็กไปถนัดตานำทีมโดยศิลปินฮิปฮอปแถวหน้าของเมืองไทย อย่างไทเทเนียม Southside Mindset และ e r b o y ที เจ บอกเลยว่าคุณผู้ชมไม่ได้นั่งกันเลยนะจ๊ะ เพราะศิลปินเขาขนเพลงมาให้โยกกันแบบ non-stop ชนิดเท้าไม่ติดพื้นกันเลยจริงๆ แถมปิดท้ายด้วยทายาทพ่อเว The Boy Way สองแฝดบีน่าบุ๊กลินที่มาโชว์ความเทพแบบเชื่อไม่ทิ้งแถวอยากรู้ใช่ไหมอ่ะไปฟังเลย
Sing! Baby, I'm coming home. Baby, I'm coming home.
For me. Tell me you wait for me. I love you, Daddy.
ยกให้เป็นทริปสุดแสนสวีทชนิดที่หวานเวอร์จนมดเดินตามกันเลย ก็แหมมองไปทางไหนก็มีแต่คนรักกัน ดูดูคู่กินเขาฟินกันจริงจัง คู่นี้ก็เพลินลืมแหมมีความสุข รวมถึงคู่สวีทคู่นี้ฟอยณัฐพงษ์และแพรวคณิตกุล ที่ควงคู่กันมาร่วมกิจกรรม Seat Happening ควงแขนนั่งคู่รู้ใจบินไปด้วยกัน กับบริการเสริมเลือกที่นั่งจาก แอร์เอเชีย เพื่อมอบช่วงเวลาดีๆบนฟ้าให้กับผู้โชคดี สิบห้า คู่ ที่ได้บินไปร่วมทริปสุดพิเศษไกลถึงจังหวัดเชียงใหม่ โดยผู้ร่วมเดินทางจะได้รับประสบการณ์ความรู้สึกดีๆของการได้เลือกที่นั่งคู่กัน ซึ่งนอกจากจะได้ไปสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของเชียงใหม่ ก็ยังได้อิ่มท้องกับอาหารแสนอร่อยพร้อมปิดท้ายด้วยปาร์ตี้กับมินิคอนเสิร์ตสุดมัน พูดเลยงานนี้ทั้งฟลอยแพลวและผู้ร่วมทริปต่างแฮปปี้สุดๆไปเลยค่ะ
ถ้าสมมติว่านั่งเครื่องบินชอบนั่งริมหน้าต่างค่ะ แล้วปอย
ส่วนผมนะครับชอบนั่งนั่งในใจแพรวครับผมเพราะว่าแหมนั่งในใจแพรวยังไงก็ไปไหนไม่ได้อยู่ดีครับผมเอ้ย ล้อเล่นล้อเล่น
เขินอ่ะ
นั่งติดกับแพรวตลอดไงเวลาไปไหนมาไหนได้มีคนคอยแบบว่าดูแลคอยอ้อนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ถูก ใช่ค่ะ ถ้านั่งติดกันเขาจะได้ให้ฟอยหยิบของนู่นนี่นั่นให้แพลวแพลวแขนสั้นค่ะ
ใช่เวลาผมง่วงนอนผมก็จะมีคนซบเพราะฉะนั้นนะครับบินกับแอร์เอเชียครับนั่งคู่กันสบายใจครับ
ข่าวดาวดังยังกระจายไม่หมดนะจ๊ะ ช่วงหน้ายังมีมาแซ่บมาหากันต่อ
ไม่ได้ตั้งใจจะมาพูด ทำไม